สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมแปลงเกษตรข้างโรงเรียนนะครับ ซึ่งทำแบบผสมผสานนะครับ มีปลูกหลายๆอย่างนะครับ ทั้ง กล้วยนะครับ ทั้งฟักทอง ทั้ง ใบเตยข่าตะไคร้นะครับ มีการ เลี้ยงปลานะครับ มีการปลูกผักหลายๆชนิดนะครับมะละกอชะอมนะครับ ดอกแคนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ต้นผลไม้ก็มีเนาะ อันนี้ต้นมะรุมนะครับใกล้ๆนะครับ ก็คือ พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ1ไร่นะครับ ก็ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าทำแบบผสมผสานนะครับ ให้เด็กๆนักเรียนนะครับ หลังจากนะครับ เวลาเลิกเรียนนะครับ ก็ได้ทำสวนทำแปลงเกษตรกันนะครับ ก็จะได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ ตอนนี้เด็กๆนักเรียนเข้าเรียนเข้าห้องเรียนอยู่ก็เลยพา มาชมนะครับ พาทุกท่านมาชมนะครับ การดำเนินการกิจกรรมของน้องๆนักเรียนนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นลักษณะเป็น บ่อปลานะครับอันนี้เขาเลี้ยงปลาดุกเนาะ ความยาวก็ประมาณ 20 เมตรนะครับ แต่ว่าความกว้างนี่ก็ ประมาณ เมตรกว่าๆเนาะก็ไม่เยอะเนาะก็ ให้ทุกท่านได้เห็นได้ชมนะครับ น้องๆเลี้ยงนะครับ อันนี้ปลาดุกตายนะครับ น่าจะ น็อกน้ำหรือเปล่านะครับ ตัวเล็กเนาะ ตัวเขาขนาดประมาณ1นิ้วนะครับ ถ้าซื้อมาก็ตัวละประมาณ2 บาทนะครับ บาท50นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าซื้อมาปล่อยมาเลี้ยงนะครับ ก็พาทุกท่านมาชมนะครับ รอบๆบริเวณเนาะ นู่นด้านโน้นมีต้นมะละกอนะครับ ลูกดกนะครับตำส้มตำนะครับ เด็กๆก็ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ ได้เรียนรู้วิธี เศรษฐกิจ พอเพียงนะครับของทางโรงเรียนนะครับ ก็ เป็น แนวคิดนะครับ เป็น วิชาอีกวิชาหนึ่งครับ วิชาเกษตรนะครับให้เด็กๆนักเรียนได้ฝึกเรียนรู้นะครับ การทำเกษตรผสมผสานนะครับ สามารถนำความรู้นี้นะครับ ประสบการณ์ไปต่อยอดนะครับ ทำที่บ้านของตัวเองได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยหอม ต้นกล้วยหอมนะครับ ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ลูกก็เลยลูก เล็กเนาะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ก็ยังพอทานได้ นะครับ มาดูด้านในนะครับ ก็จะเป็น แปลง ชะอมเนาะมีชะอมด้วยขึ้น ก็จะมีหญ้าขึ้นแซมนะครับรกหน่อยเนาะ สามารถตัดไปเลี้ยงวัวได้อีกนะหญ้าก็ใช้ประโยชน์ได้ ตรงนี้ก็เป็นเรือนเพาะชำนะครับ ก็จะดูรกๆหน่อยนะช่วงหน้าฝนฝนตกนะครับ ไม่ค่อยมี เวลามาทำกันเด็กๆนะครับ หลังจากนี้นะครับ หมดฤดูฝนแล้วเริ่มเข้าหน้าหนาวนะครับ ก็ เด็กๆเขาก็คงจะได้มาพัฒนา แปลงผักบริเวณตรงนี้นะครับ ก็เลย พาทุกท่านมาชมนะครับ การศึกษาเรียนรู้ของเด็กๆนะครับ ปัจจุบันนะครับเราก็ ต้องให้เขาได้เรียนรู้วิถีพอเพียงนะครับ การ ปลูกผักนะครับ การทำปุ๋ยหมักนะครับ การทำ EM ขยาย EM นะครับ หลายๆอย่างให้เขาได้เรียนรู้นะครับ เพื่อสามารถนำไปต่อยอดนะครับ ใน เมื่อเจริญเติบโตแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ มีบ้านมีครอบครัว มีแปลงมีที่ดินที่นานะครับ ก็ไปทำต่อได้นะครับ ก็มีผักผลไม้นะครับ หลายๆชนิดอยู่บริเวณนี้นะครับ สมุนไพรก็เยอะนะครับ ข่าตะไคร้นะครับ เป็นสมุนไพรนะครับ ได้หมดเลย นี่ก็จะเป็นใบกะเพรา มะเขือนี่ก็สามารถนำไป นะครับ ตากแดดนะครับ แกะออกตากแดด สามารถไปเพาะขยายพันธุ์ได้อีกนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่เนาะก็สามารถขยายได้นะครับ ก็พาทุกท่านมาชมนะครับ ไปอยู่ตรงไหนเห็นแปลงเกษตรนะครับ ก็มีความสนใจนะครับ เพราะเป็นคนชอบทำเกษตรอยู่แล้วก็เลย นำมาฝากนะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามช่องของเรานะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ